นะฮะ สำหรับนักศึกษาเนี่ยก็จะ ก็จะดูเพียงเพียงแค่เกรดข้อมูลนะครับจำข้อมูลที่อาจารย์บอก เอ่อมากน้อยได้แค่ไหนนะครับสำหรับ นักกีฬาเนี่ยเขาก็จะดูเพียงแค่ในเรื่องของความแข็งแรงของร่างกายนะฮะสำหรับนักบวชหรือพระเนี่ยเขาก็จะดูในเรื่องของจิตใจครับแต่ศาสนาเนี่ยศาสนาอิสลามเนี่ยรวมทั้งสามส่วนเนี่ย ในตัวมุสลิมหนึ่งคนนะครับแล้วก็จำเป็นอย่างยิ่งที่เราเนี่ยจะต้องพัฒนา ทั้งสามด้านเนี่ย ให้ให้ balance กันนะครับแน่นอนอยู่แล้วเราไม่อาจที่จะเก่งทั้งสามด้าน บอลก็เก่งเรียนก็ สี่จุดศูนย์ศูนย์ อะไรอีกจิตใจก็ดี นะครับมีอยู่เฉพาะในละครนะฮะ ในโลกความเป็นจริงอาจจะไม่มีนะครับแต่ว่าเราก็จะไม่ทิ้งนะฮะเราก็จะไม่ทิ้ง
ก็ได้แล้วนี่ขาดจิตใจ จิตใจก็ดีไหม ฮะ ใจก็ดี
ส่วนใดส่วนหนึ่งไปนะครับเราจะพัฒนานะครับของตัวเราเนี่ยทั้งทั้งสามด้านนะครับ
อ่อนโยน
มีข้อมูลหนึ่งนะครับที่เรา ถูกป้อนอยู่เสมอว่าการกระทำของเราเนี่ยถูกสั่งมาจากสมองนะฮะ อันที่จริงเนี่ยจิตใจเนี่ยสั่งสมองทีหนึ่งนะครับแล้วก็สมองเนี่ยสั่งให้ร่างกายกระทำวิธีการต่างๆฉะนั้นเนี่ยในประเทศอเมริกาเนี่ย กว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของสารเคมีที่ผลิตเนี่ยที่ถูกคิดค้นด้วยด้วยสมองเนี่ยเป็นสารเคมีที่เป็นสารก่อมะเร็ง นะครับเพราะจิตใจมันไม่ดีไงก็เลยคิดอะไรที่มันไม่ดีนะครับฉะนั้นเนี่ย อิสลามจึง ส่งเสริมนะครับทำให้จิตใจดีนะครับจิตใจดี สมองดีนะครับแล้วก็ร่างกายก็ต้องดีด้วยนะครับไม่ใช่ว่าจิตใจดีนะครับแต่ว่าสมมุติว่าเราเราจิตใจดีนะครับแต่ว่าเราเนี่ยอ่อนแอนะครับเรามีความสามารถที่จะไปห้ามปรามความชั่วได้ไหมไม่มีนะฮะแต่ถ้าเราจิตใจดีแล้วก็เราก็มีความแข็งแรงเฮ้ยเงียบ เฮ้ย เราเรามีความ เราคือเรามีเราเราเอาไว้ว่าเรามีพลังเรามี power นะฮะที่จะ ยับยั้งอะไรต่างๆนะครับ
Bodoh lah.
แล้วก็ถ้าเราถ้าเรา มีจิตใจดีนะครับมีมีร่างกายดีแต่ว่าไม่มีสติปัญญาเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะ นำคนอื่นเนี่ยไปสู่เป้าหมายที่สูงส่งได้นะครับคนที่เป็นตัวอย่างที่ดีที่สุดนี่คือนบีมูฮัมหมัดนะครับตอนเล็กๆเนี่ยนบีเติบโตในชนบทนะครับชนบททำให้นบีมีร่างกายที่แข็งแรงนะครับแล้วก็นบีก็ยังเป็นคนที่มีสติปัญญาหลักแหลมมากนะครับอย่างเช่นช่วงหนึ่งที่ชนเผ่ากอเรสเนี่ยมีความขัดแย้งกันในเรื่องการยกหินดำไปตั้งที่เบติลละห์เนี่ย เผ่าต่างๆก็ต่าง ทะเลาะกันนะครับว่าเผ่าของฉันเนี่ยดีจะต้องเผ่าของฉันเนี่ยจะต้องเป็นคนที่มีสิทธิ์ไปยกหินเนี่ยไปตั้งที่เบติลละห์นะครับนบีแก้ปัญหาด้วย เอาผ้าผืนหนึ่งนะครับแล้วก็เอาหินเนี่ยไปตั้งตรงกลางนะครับแล้วก็ให้หัวหน้าของแต่ละเผ่าเนี่ย ต่างจับชายผ้าเอาไว้นะครับแล้วก็ช่วยกันยกแล้วก็ไปตั้งตรงบัลลังก์นะครับนบีฉลาดฉลาดนะครับแล้วก็นบีเนี่ยเป็นบุคคลที่มีจิตใจที่ดีงามมากนะครับ ตอนเด็กๆเนี่ยนบีรู้สึกอยากไปดูประมาณว่าบ้านเราก็ประมาณลิเกฮูลูหรือไม่ก็ มโนราลิเกอะไรแบบนี้นะแล้วก็ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงทำให้นบีเนี่ย ง่วงนอนนะครับง่วงนอนแล้วก็หลับไปนะครับทำให้จิตใจของนบีสะอาดนะครับแล้วก็จิตใจสะอาดความคิดสะอาดแล้วก็ร่างกายแข็งแรงเนี่ยเราก็จะเป็นบุคคลที่ สมบูรณ์แบบนะครับถึงแม้เราอาจจะไม่ดีเลิศในทุกทุกด้านนะครับแต่ว่าเราก็จะไม่ทิ้งนะครับด้านใดด้านหนึ่งแล้วก็พัฒนาเฉพาะด้านนะครับเราจะพยายาม balance นะครับระหว่างสามด้านนี้นะครับเป็นนาซีฮัต สั้นๆนะครับก็กิจกรรมของเราเนี่ยก็จะมี สัปดาห์แรกของทุกเดือนนะครับ อินชาอัลลอฮ์เราจะพยายามเริ่มที่นี่นะครับถ้าไม่ได้ก็อาจจะเป็นไอไอสเตเดียมนะครับสำหรับวันนี้เราก็เล่นสองชั่วโมงนะฮะ ทางผู้ใหญ่ใจดีก็จ่ายให้ครึ่งหนึ่งนะครับหมายถึงหนึ่งพันนะฮะแล้วก็ก็อยากให้พวกเราเนี่ยช่วยออกคนละนิดคนละหน่อยนะครับคนละสี่สิบบาทนะครับใครจะมากกว่านั้นก็ทำได้นะครับเพื่อเราจะได้เก็บเป็นต้นทุนเล่น ในในเดือนหน้านะครับก็ถ้ามีอะไรผิดพลาดนะครับ พูดคุย ไม่เข้าหูไม่อะไรต่างๆก็ขอมาอัพนะครับ ก็ ขอบคุณ พอปิดกิจกรรมนะครับเพียงเท่านี้นะครับ แล้วก็เล่นบอลต่อ